ผมคิดว่า
ว่า
ไม่น่าโมฆะหรอกลิเวอร์พูลนะ พรีเมียร์ลีกอ่ะไม่มันโมฆะยาก มันจะมีแบบ มันจะมีเหตุผลที่เขาโมฆะอยู่อ่ะ คือเหมือนกับเขามาแข่งไม่ทันแล้วตามเวลาที่กำหนดอะไรเงี้ยคือยูฟ่ามันขอว่า ต้องปิดลีกอ่ะประมาณวันนี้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 ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เขาก็ต้องไอ้นี่ไป แต่ผมว่าลิเวอร์พูลโอกาสโมฆะมันยากเว้ยเพราะว่าด้วยแต้มมันห่างด้วยลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยอันนี้เท่าที่ผมฟังเข้ามานะ แต่ว่าผมก็ไม่ใช่คนรู้จริงหรอก เฮ้ย เชี่ย
โหตรงแลบน่าจะหนักหน่วงอยู่นะ นั่นนะ
สวย zipline time
มีแล้วเหรอ
เฮ้ยยิงใครวะ ยิงทีมนี่หว่า
ใครยิงวะ
ผมยิงผมยิงมันคือตัวไอ้แคสที่ชุบ
คนยานมีปะน่ะ
Donate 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 เรื่อยๆ donate เรื่อยๆ donate เรื่อยๆ donate เรื่อยๆเลย
มันมีปืนแล้วนะ
บนหลังคาเกาะม่วง เกาะม่วงแตก
หลังคาเหรอ
โอ้พลาสติกเจ็บมากจะตายแล้ว
เขาติดอยู่ไหนวะ อ้าวตัวนี้สองตัวสีเขียวหมดเลย เย้ ระวังเนาะโอเค
คัดไฟเมื่อกี้มันยืนมอบเลย
มันน่าจะเล็งรอพี่หรือเปล่าเพราะว่าพี่ชาร์จใกล้มันอะไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันมองหน้ากลับมาหาผมอะ
มันน่าจะแบบว่า เธอนั่นมันไม่ใช่สวามสวามอยู่นี่
ระวังไม่มีคนอ่ะเขาดูแล้วไม่มีคนอ่ะ
เธอไปไหนอะ เหรอ น่าจะขึ้นไฮโดไปแล้วมั้ง
ใช่ ใช่ แม็กฟ้า
อืมนี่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  อ่าชาร์จทาวบอกอยู่อะ
เอ้ยโลมากตายแล้วโดนไป92นัดเกาะม่วง เอ้าใกล้ชิดชิด
เอ้ย มันมีแมงวันอะ
ชิดผม ช่วยผมดู
ลงไป แฮกแฮกเวทแฮก
มันจะตายแล้ว
มันมีข้างบนตัวนึง โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
ฮัลโหล ได้อยู่ไหม
เฮ้ย
ฮะ
อัพท็อปอัพท็อปอัพ
นี่ให้แป้งผมเหรอ
ขอบคุณค่าแป้งครับขอบคุณค่าแป้งครับ
รู้ได้ไงว่าผมกำลังหาแป้งอยู่อ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่มึงแล้ว
เฮ้ยนี่มันกระโดดขึ้นไม่ได้เหรอวะ เออ
ผัดไฟวัสันแล้วก็เวทหน้าขาวมาเชียว
โอ้ยมันขึ้นมาแล้วว้า
ใช่
ว
ขึ้นมาสองลงยังไม่ขึ้นอีก
ดาวหนึ่ง
เวนเอ้ยกูรู้ว่ากูเป็นเวทกดคิวรัวๆเลย
มัน
ข้างล่างเหรอ สวยจ้า เฮ้ยเขาดูอ่ะแต่เขาอยากจะสวัสดีอ่ะ มันพิมพ์เห็นปะวะ
ไม่เห็น
ทำไมไม่มีสนใจ
เฮ้ยสุนทรในมีอยู่มั้งกล่องข้างในนั่นน่ะ กล่องในนั้นน่ะมีปะ
นะครับ
พี่คบกันมากี่ปีแล้วยังไม่ถึงปีเลย
ใกล้จะปีหนึ่งละ เสียงมันยิง Sentinel ตรงข้างหน้า จะปีหนึ่งแล้วครับใกล้แล้ว
เชื่อเดี๋ยวกันนะเธอวิ่งมานี่หว่าจะกดอันตีตอนแรก
แต่ดรอปคนตรงน่าจะตรงเนี้ย
เฮ้ย
ใช่ปะ
เสียง zipline นี่
ใช่หรอ
ฉันได้ยินเสียงคนวิ่งขึ้นมา
เสียง zipline เออนี่ไงจริงด้วย
เนี่ยอ้ามีกิบบี้ด้วย มันจะปา ulti มันจะปา ulti มันจะปา ulti มันกลางโล่แล้วเมื่อกี้ มีกิบบี้กิบบี้
โอ้ยเลยไปนั้น
เฮ้ยกรอบฟ้าตัวหนึ่ง
โอ้โหเกลียดเลยวันนั้นชิบหายเลย
มันเปิดโหมดเลยไปนั้นมา
เอานะทุกคน
หลังเข้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่พวกมันน่ะแหละ
เกือบโดนล่างดัมมี่ยิงตาย แป๊บนึงนะ เลยเดี๋ยวไปก่อนนะครับ หมดเกลี้ยง
<laughs> แม่งวินวอล์กอยู่กับที่ เนี่ยไม่ได้เนขนาดนั้นมั้ง
มันต้องมีตัวใช่ไหม หมดแล้ว
ยัง
มีอีกตัวดิที่ซ้ำ
เรเวนเนนไงใช่ไหม
อยู่ข้างบน
กำลังไป
ยิงขู่เฉย
เจอสแกนเจอโดนสแกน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 ที่เห็นปะ
กำลังกลับไป
โดนเหมือนกันปะ
ไม่โดนครับ
ทางไหนอ่ะ
โดนจริงจริงเขาไม่เห็นแสงอ่ะ
บัตรฮาว ดีโอนเว
น่า น่าจะไป
ดีโอเวด้วยนะเชีย
นี่ตรงนี้เลยผมเห็นภาพ
มัน sniper
ก่อฟ้าก่อฟ้า
rifle
แตกแคกแคกเจ็บมาก มันวิ่งลง แคกอีกหนึ่งแคกทุกตัวแคกแล้วแคกอีก
ไม่กล้าสดว่ะ
อยู่ข้างบนตัวนึง
โลโลโลสุดท้ายสวย
โอ้ผมยิงโดนทุกนัดเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้ายิงไม่มีก่อน
ผมจะเอาผลงานผมจะเอาผลงานผมจะเอาผลงานผลงานของผม
<laughs> หลังแตกไปดิ
ว้าว
ไม่ให้โว้ย
<laughs>
ผลงานใครผลงานมันเชี่ย scope ทองของดีจริงว่ะ scope ทองดีจริงบวกหนึ่งว่ะ บวกหนึ่ง scope ทองทุกคนอย่าลืมหาไปใช้นะ
ที่ผมเติม
เขาเรียกตีนให้แล้วเรียกตีนให้แล้ว
แพ้แน่เลยดูทรงละ ไอ้ซี40ว่ะ
มันใหญ่ไป
กับ Charge Rifle ใช้ดีมากนะเว้ย
ใหญ่ไป
เบส3 อัน
เขาว่ามันต้องอยู่บ้านนี้เขาว่ามันต้องอยู่บ้านนี้ผมจะเอาผลงานผมจะเอาผลงาน
อ๋อ เสียงสิริพัฒน์ไปยิงตอนไหนวะตายที่แล้วมั้งไอ้ทวิต ตอนที่อยู่ที่
ที่ คอนเทนเมนต์
คอนเทนเมนต์ไหนทวิต ที่มันจะมีหมอหล่อๆอยู่อะ โอ้ใครวะเนี่ย เฮ้ย zipline นี่
เฮ้ยนี่ไงอยู่นี่จริงด้วยเห็นเปล่าเห็นเปล่าผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เขาลุมผม มันจะตายแล้ว
ตอนสุดท้ายแล้วให้พี่เจนไหมหรือซีเอา
ผลงานผลงานของผม
เอาเลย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 
ผลงานของผม
ไป
ผมจะล้มแล้ว
เธอจัดไป
ผลงาน
เขาดันอยู่ <laughs>
<laughs> ขอบคุณ subscribe จากการันตีด้วยนะคะ <laughs> ใครก็ดันกล่องไว้
ชิดมุมชิดมุม
ได้เห็นคิวผมแล้วทุกคนจะอึ้ง
<laughs> มีแต่คนล้า damage น้องมันคลุกทุกพลันแน่เลย
ก็น้องยิง Charge Rifle
วิ่ง M4
<laughs> เธอดูดิเชี่ยเลย
เหมือนกูตอนนั้นเลยอ่ะเธอที่ยิง2 kill แล้ว1,900อ่ะไอ้เหี้ย
โหซีสุดจริงว่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่าขนมจากนอส ยูทารุด้วยนะคะขอบคุณค่ะอยากเล่นกับพี่จัง ที่เต็มแล้วอ่ะ